LG ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี ครับ IPS ด้วยแล้วราคาโคตรเบาเลย สามพันสองร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ปอ iHAVECPU นะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับจอ LG LG คืออะไร Life Good แบรนด์ดังจากเกาหลีนั่นเองครับ ในยี่ห้อของ สองเจ็ด ยู สี่ หนึ่ง หนึ่ง เอ บี ฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่ดีไซน์โคตร modern เลย ดีไซน์แบบไร้ขอบ สี่ ด้าน พร้อมรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น หนึ่ง millisec เอ็ม บี อาร์ ราคาจับต้องได้ สามพันสองร้อยเก้าสิบ ตรงนี้นะครับ จอมอนิเตอร์รุ่นนี้เนี่ยมีขนาดหน้าจอที่เป็น View Area นะ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว และใช้ panel แบบ IPS หรือว่า In Plane Switching ที่ให้มุมมองเนี่ยกว้างอยู่แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศานะครับ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนมอบความละเอียดที่ Full เอช ดี ครับ คือพอดีแล้วล่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งพันแปดสิบ อัตราส่วน ratio มาตรฐานครับ Aspect Ratio สิบหกต่อเก้า ครับ มาพร้อมกับดีไซน์แบบไร้ขอบ สี่ ด้านครับ สี่ ด้านลองสังเกตดูเนาะ บนล่างซ้ายขวาจะเป็น สี่ ด้าน ช่วยให้แสดงผลเต็มตาและมันดูทันสมัยมันดูมินิมอล คือจอตรงนี้อาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นเกม จอตัวนี้อาจจะเป็นจอที่เหมาะสมในการทำงานนั่นเองนะครับประสิทธิภาพการแสดงผลครับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อาจจะไม่ได้สูง แต่มันก็เพียงพอสำหรับงานที่เป็น creator ตัดต่อ multitasking ดูหนังแค่นี้ถือว่าเพียงพอแล้ว เพราะจอตัวนี้ถ้าเป็นจอในตระกูลเล่นเกมเนี่ยมันจะชื่อว่า LG UltraGear แต่ตัวนี้ไม่มี UltraGear พอไม่มี UltraGear เสร็จปุ๊บสิ่งที่มันชดเชยได้คืออะไร ก็คือความ modern หรือว่าการออกแบบที่สวยงามนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วยังมีเทคโนโลยีต่างๆนานาครับ เช่นลดอาการภาพเบลอใช่ไหมก็คือ motion blur ตรงนี้ response time อยู่ที่ ห้า millisec และเป็นอยู่ในมุมของ G to G หรือว่า Gray to Gray ด้วย รองรับ วี อาร์ อาร์ ครับ Variable Refresh Rate ที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยน refresh rate ให้ไปตาม frame rate ที่ออกมาด้วยนะครับลดอาการภาพฉีกขาดหรือว่า Screen Tearing เมื่อใช้ร่วมกับการ์ดจอที่รองรับนั่นเองครับ คุณภาพสีแน่นอนฮะด้วยความที่มันเป็น IPS เนาะค่าสีมันจะโหดอยู่ละ เอส อาร์ จี บี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับทำให้แสดงสีสันได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำสดใส แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น ด้วยนะครับก็คือ High Dynamic Range ตรงนี้เนี่ยก็ช่วยให้เพิ่มขอบเขตของช่วงสียิ่งเพิ่มขอบเขตของช่วงสีเยอะก็ช่วยทำให้ภาพนั้นมีความมีมิติแสดงผลสดใสตรงนี้ แล้วก็ให้ความสว่างสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ nit อัตราส่วน Contrast Ratio ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อ หนึ่ง ตรงนี้นะครับแม้จะเป็นจอ modern ธรรมดาปกติทั่วไป แต่ก็มีฟีเจอร์สำหรับ gaming เช่นเดียวกัน ก็คือใส่ฟีเจอร์ขึ้นมาเนี่ยให้ครบเลยนะครับ ได้แก่ Dynamic Action Sync นะครับช่วยลด Input Lag ด้วยทำให้ตอบสนองได้อย่างทันท่วงที มี Black Stabilizer ก็คือเพิ่มความสว่างในที่มืดได้ด้วยทำให้เห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นมี Crosshair มีเป้าช่วยเล็งกลางจอด้วย มี Motion Blur Reduction Tech เพิ่มความคมชัดขณะเคลื่อนไหวเร็ว จอขนาดนี้เวลาเราอยู่กับมันนานปุ๊บ เราก็ต้องถนอมสายตาด้วย ซึ่ง LG เนี่ยก็ให้เทคโนโลยีที่มันเป็นถนอมสายตาขณะการใช้งานเนี่ยให้มาครบเลย มีทั้ง Flicker Safe ใช่ไหม Flicker Safe เนี่ยก็คือลดการสั่นไหวของหน้าจอ มี Reader Mode ก็คือเวลาที่คุณต้องการอ่าน e-book เวลาคุณต้องการอ่าน Document อ่านบทความต่างๆนานาเนี่ยก็จะมี Reader Mode ขึ้นมาก็คือลดแสงลงมาปรับ Temperature ปรับอุณหภูมิของแสงให้อ่านสบายตาด้วย มี Auto Input Switch ที่สลับสัญญาณภาพได้โดยง่ายดายนะครับ มี Super Resolution Plus ที่ช่วยเพิ่มความคมชัดของ Contrast ที่มีความละเอียดต่ำให้มันชัดขึ้นนั่นเองครับ การออกแบบและติดตั้งครับ ตัวจอเนี่ยสามารถที่จะก้มเงยได้อย่างเดียวเนาะตามระยะสายตา แล้วก็รองรับการติดตั้งกับแขนจับจอที่เป็น VESA Wall Mount เนี่ยขนาดร้อยคูณร้อยเพื่อความยืดหยุ่นในการจัดโต๊ะทำงานพูดง่ายๆคือ ตัวเนี้ยอาจจะปรับได้แค่ก้มกับเงยใช่ไหมแต่ไม่ต้องห่วงครับ มันมี VESA ร้อยคูณร้อยทำให้คุณใส่แขนจับจอได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต มี D-Sub หนึ่ง พอร์ต มี Headphone out ให้ด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันดับแรกคือการดีไซน์ของมันเนี่ยมันจะเป็นดีไซน์ลักษณะของจอตัวเนี้ยมันคือ LG จะมีโลโก้ตรงนี้ แล้วพิเศษของมันเนี่ยมันไม่ใช่โลโก้สกรีนนะ เป็นโลโก้ที่ปั๊มนูนขึ้นมา ตัวฐานฐานเป็น metal ยิ่งฐานเป็น metal อย่างเงี้ยนะครับ เวลาคุณกวาดเมาส์คุณวาดอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ชนฐานเห็นไหมแล้วก็ด้วยความที่ฐานมันจะไม่ได้ใหญ่จนเกินไป มันก็ไม่ทำให้จอล้มอยู่เห็นไหมมันก็สบายๆถูกต้องไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว arm ที่ขึ้นไปตรงนี้เพื่อค้ำกับจอ ตัวจอสามารถปรับได้แค่มุมชิวเงย ยี่สิบ องศา ก้ม ห้า องศา ด้านหลังเรียบง่ายครับ เป็น LG ตรงนี้นะครับ หน้ายิ้มสไตล์ LG แล้วก็เป็นดำด้านอย่างเดียว เรียบๆ แล้วก็จะมี สี่ รูที่เป็น VESA Mount ร้อยคูณร้อยนะครับ ตัวจอจะไม่หนาตรงนี้และเป็นแฟลตก็คือเป็นจอตรง เดี๋ยวนี้จอโค้งหายไปแล้วนะครับ เป็นจอตรงอย่างเดียวปุ๊บ เมนูมีอะไรบ้างนะครับ คลิกขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหม เราเจอเมนู Input ก็เลือกได้ จะมี D-Sub กับ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Picture Mode Picture Mode จะมีให้เลือกหลายโหมดนะครับ Custom เนี่ยเรา Custom เอาเองใช่ป่ะ Vivid เอช ดี อาร์ Effect Reader นะอันนี้คือ Reader Mode ละ สังเกตดูว่า Brightness กับตัว Contrast เนี่ยมันจะ warm ลงนะครับ Cinema ดูหนัง เอฟ พี เอส เล่นเกม rtx Real Time Strategy นะครับ แล้วก็ Color Weakness Color Weakness ลืมพูดไป อันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่เราจะรู้ว่าสีเพี้ยน แต่อันเนี้ยฟังก์ชันเนี้ย LG ค่อนข้างแคร์คนที่เป็นตาบอดสี สามารถที่จะใช้จอเนี้ยด้วยแบบใช้งานได้ง่ายขึ้นประมาณนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้ในโหมด Setting ตรงนี้เนาะก็อาจจะมีหลักๆเลย Quick Setting ครับ Brightness ครับ Contrast ครับ Volume อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ Color Temp อะไรประมาณนี้ แล้วเสร็จปุ๊บ Input ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ มีให้เลือก เอช ดี เอ็ม ไอ กับอะไร D-Sub Aspect Ratio เป็น Full Wide สามารถเปลี่ยนเป็น สี่ต่อ สาม ได้ถ้าคุณชอบแบบแคบๆ ก็เปลี่ยนได้เห็นป่ะ สี่ต่อ สาม ได้นะครับ เสร็จปุ๊บมาตรงนี้ฮะ Picture ก็จะมีปรับได้หมดแหละ Adjust Game Adjust Game Adjust ก็จะมีตัว Response Time คุณสามารถเลือกได้ให้มันเป็น faster fast normal หรือว่า off ก็ได้อันนี้นะครับ เอช ดี อาร์ วี อาร์ เปิดไหมเปิดได้ Back Stabilizer เปิดได้ไหมตรงนี้ Crosshair เปิดได้ไหมเป้ากลางจอเปิดได้ครับ นี่ไง เป้ากลางจอก็จะมาละ เรียกได้ว่าเป็นอีกจอหนึ่งที่ทำงานก็ได้ เล่นเกมก็ดี ดีไซน์สวยจุดเด่นผมมองว่าตระกูลนี้มันจะเด่นที่การดีไซน์และการดีไซน์แบบบางๆ ขอบบาง ดีไซน์สวยจริงๆครับสำหรับ LG ตัวนี้ครับ LG ยี่สิบเจ็ด นิ้ว IPS Full HD รุ่น ยี่สิบเจ็ด ยู สี่หนึ่งหนึ่ง เอ บี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ดีไซน์ไร้ขอบสี่ด้านตรงนี้ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ประกัน สาม ปีเต็มจาก LG ครับ สุดท้ายแน่นอนครับวันนี้ iHAVECPU ไม่ได้มารีวิวอย่างเดียว มีขายด้วย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ